นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับ ที่ต้องเลือกระหว่างความรักกับความเคารพ แล้วอะไรล่ะครับ ที่มีพลังมากกว่ากัน ความรักที่ผูกมัดเราไว้ หรือความกลัวที่ปลดปล่อยเรา เรื่องราวของเจ้าชายนันทะครับ ท่านเป็นคนที่รักสวยรักงามมาก แล้วก็รูปงามเหนือใครเลย แล้วหัวใจของท่านก็มีเจ้าของแล้วครับ คือเจ้าหญิงชนบทกัลยาณีที่ว่ากันว่างามที่สุดในแผ่นดินเลย รักกันมากขนาดที่เจ้าหญิงจะแต้มหน้าผากไว้เลยครับ บอกเป็นในว่า รีบกลับมาก่อนกลิ่นจะจางนะ แล้วในวันแต่งงานของทั้งคู่ ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรด พอพระพุทธเจ้ายื่นบาตรให้ด้วยความเคารพ ท่านก็เลยต้องเดินตามไป ทิ้งงานแต่งไว้ข้างหลัง เสียงของเจ้าหญิงที่ตะโกนเรียกไล่หลังมายังก้องอยู่ในหู แต่ท่านก็ทำอะไรไม่ได้ พอถึงวัดพระพุทธเจ้าก็ถามว่าจะบวชไหม ด้วยความเกรงใจ เจ้าชายนันทะเลยจำใจต้องบวชครับ แต่พอมาบวชแล้วใจกลับเป็นทุกข์ครับ คิดถึงแต่คู่หมั้นไม่เป็นอันปฏิบัติธรรมเลย พระพุทธเจ้าเห็นแบบนั้นเลยจะสอนบทเรียนครั้งสำคัญให้ครับ ด้วยการพาไปทัวร์ต่างโลก จุดหมายแรกคือสวรรค์ครับ ที่นั่นท่านได้เจอกับนางฟ้า500องค์ที่สวยงามเกินจินตนาการ พอเห็นนางฟ้าเท่านั้นแหละครับ ท่านบอกว่าคู่หมั้นของท่านน่ะดูเหมือนลิงแก่ถูกไฟคลอกไปเลย พระพุทธเจ้าเลยให้สัญญาว่าถ้าตั้งใจปฏิบัติธรรม จะได้นางฟ้าเป็นรางวัล คราวนี้มีแรงฮึดเลย แต่แรงจูงใจแบบนี้ทำให้ท่านโดนพระรูปอื่นล้อครับ ว่าปฏิบัติธรรมเพื่อเอาค่าจ้าง แต่บทเรียนยังไม่จบครับ จากสวรรค์ พระพุทธเจ้าจะพาไปดูอีกที่หนึ่งที่ตรงข้ามกันเลย นรก ในนรกเนี่ยมีกระทะทองแดงใบหนึ่งที่ไฟดับอยู่ เอ๊ะ มันว่างเปล่า แล้วมันรอใครกันล่ะเนี่ยคำตอบจากนายนิรยาบาลทำเอาช็อกเลยครับ กระทะใบนี้รอพระที่ชื่อนันทะอยู่ ท่านถึงได้เข้าใจว่า พอเสวยสุขบนสวรรค์เสร็จก็ต้องลงมาชดใช้กรรมในกระทะใบนี้นี่เอง วินาทีนั้นความอยากได้ทั้งนางฟ้าทั้งเจ้าหญิง หายไปหมดเลยครับ ท่านตาสว่างแล้ว ท่านเข้าใจเลยว่าความยึดติดนี่แหละที่น่ากลัว ไม่ว่าจะยึดติดกับอะไร สุดท้ายก็คือทุกข์ ทีนี้แหละครับ ท่านตั้งใจปฏิบัติธรรมจริงๆแล้ว ไม่ใช่เพื่อรางวัล แต่เพื่อการหลุดพ้น สุดท้ายจากคนที่หลงใหลในรูปกาย ท่านกลายเป็นผู้เป็นเลิศด้านการควบคุมใจตัวเองครับ เรื่องนี้สอนเราว่า แรงจูงใจของเราสำคัญมาก และอิสรภาพที่แท้จริง คือการเป็นนายใจตัวเอง ถ้าเรื่องราวนี้ให้ข้อคิดดีๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ